สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัดขนาด โคลงรถไถเล็กให้ดูนะครับ วันนี้ฝนตกเลยวันไปขับเล่นก็ไม่ได้ไปเลย อันนี้ เหล็กฉาก เหล็กฉาก อันนี้ผมซื้อจากร้านของเก่ามัน2นิ้ว 2 นิ้วครึ่งครับ แต่ว่าใช้ไม่ต้องถึง2นิ้วครึ่งก็ได้นะครับ2นิ้วหรือว่า ถ้า2นิ้วก็จะกำลังดีครับผมถ้านิ้วครึ่งก็จะเล็กไปนิดหน่อย2นิ้วกำลังดีแต่พอดีผมซื้อจากร้านของเก่ามา2นิ้วหนาประมาณ5 มิลอะไรนั่นนะครับผม แต่ว่ามันแข็งแรงดีครับ แล้วก็มาตัดความยาว อันนี้มันยาว75ครับ ยาว75ส่วนด้านสูง มาจากด้านล่างนี้30เข้ามาใกล้ๆให้เห็นว่าวัดที่ไหน จากด้านล่างนี้30ด้านยาวนี้75 75หรือ70 75แล้วก็สูงด้านนี้ลงไปข้างล่างนี้30ส่วนด้านบนนี้ ที่จะยึดติดกับ เครื่องมอเตอร์ไซค์นี้35ครับ35เซน35เซนติเมตร เสร็จแล้ว ไอ้ช่วงต่อมาใส่ หูลาก กระบะหรือว่าลากไอ้เป็น
จะดูด้วย
ผ่านรถไถอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมใช้ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ แต่ว่าของผมนี่ เอามายาวออกมา ไอ้ท่อนนี้นี่ยาว18เซนครับ แล้วก็ บวกอันนี้เข้าไปก็ อีก อันนี้มันเหล็กนี้มัน3นิ้วนะครับ ส่วนใน2นิ้วครึ่งนี่มันด้านล่างเอามาต่อกันครับ เอามาต่อเอาเหล็กฉาก2อันมาต่อกัน แล้วก็เจาะรูก็ใช้ ลวดเชื่อม ให้มันร้อนแล้วก็ทะลุไปครับ แล้วก็ค่อยมาแต่งรูอะไรให้มันสวยงาม นี้ด้านกว้างนี้ผม ใช้37เซนครับ เพราะว่ามันจะผมว่าจะได้ มันจะได้ไม่มา เบียดกับล้อครับ แต่ว่าถ้าใครออกมายาวก็ต่อไอ้ผานไถนี้ออกมายาวๆเลยครับ เพราะว่าเราจะได้เจาะรูแล้วก็ มันจะไถ ข้างๆล้อได้มันไถ ร่องข้างล้อมันจะเบียดต้นไม้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนไอ้เทรลเลอร์นี้มันก็ ส่วนข้างหน้านี้มันก็100แล้วก็กระบะนั้นก็100ครับผม แล้วก็ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรแฮนด์เนี่ยแฮนด์มอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าคันบังคับหรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้ก็ รวมโค้งงอด้วยก็120ครับ120เซน ไอ้ตรงกว้างนี่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนเลยครับแต่ว่าผมนี่43เซนครับผม ก็ ครับแต่เมื่อกี้ลืมวัด ด้านกว้างให้นะครับ ด้านกว้างนี้ก็14เซนครับผม14เซนแล้วก็ตรงนี้ก็14เหมือนกันครับเพราะว่า ขนาดเครื่องไงครับผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ยิงลงมานี่ผมใช้เป็นข้ออ้อยซื้อจากร้านของเก่ามาอันนี้มันขนาดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยขนาดอะไรหินกี่หินอะไรเขาก็ไม่รู้ครับแต่ว่าขนาดกำลังใช้งานเนี่ยนะครับผมก็ อันนี้ยิงมาเพื่อความแข็งแรงนี่ก็60เซนครับ60เซน ก็60เซนก็ เอามายึดกับ ใช้เหล็กฉากมายึดตรงนี้ครับผมยึดตรงนี้กับ ยึดก็เป็นตรงกลางของโครงนี่ครับผม แล้วก็ส่วนอันนี้หูเครื่องนี้เราก็ ยึดทั้งสามหูของที่โรงงาน Honda เขาทำมาเลยครับเพราะว่าจะได้ความแข็งแรงเพื่อความแข็งแรงครับผม นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวตั้งโซ่นี้ ตั้งโซ่นี้ อันนี้ใช้น็อตนะครับน็อตเบอร์21ใส่เข้าไปในอันนี้เป็นสเตอร์หน้าของโซนิกครับพอดีรูแกนเพลามันใหญ่ก็เลยเอาน็อตเบอร์21เข้าไปแล้วก็ น็อตเบอร์14ล็อก ด้านในกับด้านนอกครับใส่แหวนไว้ตรงนี้ด้วยครับใส่แหวน กันสเตอร์มันล้นออกมาหลุดออกมาจากน็อตเบอร์21เนี่ยครับผม แล้วก็สปริงก็เอามาดึงเหล็กฉากอันนี้ครับ แล้วเราก็ล็อกตรงนี้ไว้อีกครับพวกตั้งโซ่ครับผมถ้าว่าโซ่มันหย่อนเราก็คลายน็อตนี้แล้วก็ให้สปริงมันดึงเข้ามาอีกเราก็ขันล็อกไว้ได้ครับสเตอร์นี่ใช้สเตอร์45ครับสเตอร์45ข้างหน้านี้เป็น14ฟันครับข้างหลังนี้45ฟันครับ ก็สลักอันนี้ก็ใช้เป็น 1 นิ้วครับ สลัก 1 นิ้วของรถไถเดินตามคันใหญ่ครับผม จะได้หาอะไรได้ง่าย ๆ ครับผม ก็รีวิวให้ชมกันประมาณนี้ครับ สงสัยอะไรตรงไหนก็ติดขัดอะไรก็สอบถามกันได้ตลอดครับผม โชเฟอร์สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ